สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ในการไปเที่ยวทะเลของกลุ่มเพื่อนทั้งเจ็ดคน ที่คิดว่าจะเป็นวันหยุดสุดแสนสนุก แต่กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่กำลังจะได้ฟังนี้ อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ก่อนจะหยิบของแปลกๆ ที่เจอระหว่างทาง และอาจทำให้คุณระแวงทุกครั้งที่ไปเที่ยวทะเลในครั้งต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ในวันหยุดยาว ฉันและเพื่อนชวนกันไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออก พวกเรามากันเจ็ดคน จังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยว และจุดชมวิวสวยงามมากมาย ก่อนเข้าที่พัก พวกเราแวะเที่ยวชมป่าชายเลน ใกล้ๆที่พัก ขณะที่เดินเล่นกัน ไข่มุกเก็บถุงผ้ากำมะหยี่สีแดงเข้มราวกับเลือดได้ถุงหนึ่ง ฉันถามไข่มุกว่านั่นถุงใส่ทองหรือเปล่า แนะนำให้เอาไปให้เจ้าหน้าที่ ช่วยประกาศหาเจ้าของ แต่ไข่มุกปฏิเสธอย่างแปลกๆ สายตาของเธอเหมือนถูกสะกดด้วยบางสิ่ง ขณะอยู่ที่ป่าชายเลนฉันสังเกตเห็นไข่มุกหน้าตาหมองคล้ำ เหมือนมีเขม่าวดำปกคลุมใบหน้าดวงตาของเธอดูเลื่อนลอย และว่างเปล่า ไข่มุกบอกว่า รู้สึกเวียนหัว ขอกลับที่พักเสียงของเธอแหบพร่าผิดปกติ บนรถ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นฉัน ขอให้ไข่มุกหยิบถุงผ้าออกมาเปิดดู แต่ไข่มุกปฏิเสธ อย่างแข็งกร้าว สีหน้าของเธอดูเศร้าๆ และอ่อนเพลีย พอถึงที่พักพวกเราก็พากันออกไปเดินเล่น ที่ชายหาด ขณะที่พวกเราถ่ายรูปเล่นกัน เพื่อนคนหนึ่งพูดติดตลกเรื่องถุงผ้าว่า ถ้าเป็นทองอย่าลืมเลี้ยงอาหารพวกเราด้วยนะไข่มุกโอเคไหม ทันใดนั้นลมเย็นเยือกก็พัดผ่านมา ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกชัน ฉันถ่ายรูปไข่มุก แต่เมื่อดูภาพ กลับปรากฏมือดำซีด เหมือนศพเน่าโผล่มาจากด้านหลังไข่มุก ทำท่าโอเคอย่างน่าขนลุก ทุกคนตกใจสุดขีด ไข่มุกหน้าซีด เผือด ตัวสั่นเทา และบอกเพื่อนๆว่า ตนรู้สึกเวียนหัวขอกลับห้องพักก่อน ด้วยความเป็นห่วงพวกเราจึงกลับไปห้องพักพร้อมๆกัน พอถึงตอนเย็น ขณะที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ท้องฟ้า เป็นสีแดงฉานราวกับเลือด พวกเราเริ่มตั้งวงสังสรรค์กัน บรรยากาศรอบตัวดูอึมครึมผิดปกติเสียงคลื่นซัดฝั่งดังกึกก้องราวกับเสียงครวญครางของวิญญาณ ทันใดนั้นฉันเหลือบไปเห็นร่างสีดำทะมึนกำลังเดินลงทะเล จึงเรียกให้เพื่อนเพื่อนหันไปดูภาพที่เห็นทำให้ทุกคนขนลุกซู่ไข่มุกกำลังเดินลงทะเลอย่างเชื่องช้าเธอดูเลื่อนลอยผิดปกติทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาเพราะคิดว่าไข่มุกยังอยู่ในห้องพักฉันตะโกนเรียกแต่ไข่มุก ไม่ตอบสนองเธอเพียงแต่หันมามองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและเย็นเยียบริมฝีปากของเธอขยับพึมพำบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องผู้ชายสามคนวิ่งไปจับตัวไข่มุกแต่กลับพบว่าร่างของเธอเย็นเฉียบและแข็งราวกับศพแรงของเธอมหาศาลเกินกว่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างไข่มุกจะมีเพราะผู้ชายทั้งสามคนก็ไม่อาจสู้แรงของเธอได้ฉันตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยทุกคนที่เข้ามาช่วยต่างรู้สึกถึงพลังงานชั่วร้ายที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของไข่มุกเสียงของเธอเปลี่ยนเป็นเสียงแหบต่ำไม่เหมือนมนุษย์ อย่ามายุ่งกับกูกูจะเอามันไปอยู่ด้วยเธอตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงของชายแก่ใบหน้าของเธอเหมือนจะบิดเบี้ยวผิดรูปตาเหลือกค้างทันใดนั้นคุณลุงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกับถือกริชโบราณที่มีอักขระแปลกๆสลักอยู่ลุงใช้ด้ามกริชจี้ไปที่ศีรษะของไข่มุกพลางท่องคาถาแปลกๆด้วยเสียงทุ้มต่ำออกไปวิญญาณชั่วร้ายจงกลับคืนสู่นรกเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวดังออกมาจากปากของไข่มุกก่อนที่ร่างของเธอจะทรุดลงกับพื้นลุงถามพวกเราว่าไปเอาอะไรของใครมาหรือเปล่าฉันนึกถึงถุงผ้าสีแดงจึงรีบวิ่งไปค้นกระเป๋าสัมภาระของไข่มุกพอเปิดกระเป๋ากลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาพอฉันหยิบถุงผ้าออกมา รู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกและพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาลุงบอกว่านี่คือของสกปรกที่พวกคนเล่นของมักจะใช้กันเขาใช้กริชแทงเข้าไปที่ถุงผ้าฉันเห็นเหมือนควันสีดำพวยพุ่งออกมาลุงท่องบทสวดบางอย่างที่ฟังดูไม่คุ้นหูพอสวดเสร็จลุงก็เผาทิ้งทันทีลุงบอกว่าจะนำเถ้าถ่านไปทำพิธีกำจัดให้สิ้นซาก ก่อนจะเตือนพวกเราว่าระวังให้ดีสิ่งชั่วร้ายยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ คืนนี้อย่าได้ออกจากห้องพักเป็นอันขาดหลังจากผ่านค่ำคืนอันน่ากลัวนี้พวกเราก็รีบไปทำบุญที่วัดแล้วจึงรีบกลับกรุงเทพทันทีและนั่นคือเรื่องราวสยองขวัญของทริปเที่ยวทะเล ที่เกือบจบไม่สวย ถ้าไม่ได้คุณลุงท่านนั้นช่วยไว้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไข่มุก และเพื่อนๆ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เราไม่ควรแตะต้อง หรือเก็บของที่ไม่รู้ที่มาที่ไป โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีตำนานเรื่องผีสาง หรือวิญญาณ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าของสิ่งนั้น อาจนำพาสิ่งชั่วร้ายมาสู่เราได้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเรื่องราวสยองขวัญอื่นๆ ที่จะมาเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ